หมูย่างเลย
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคน มาพบกับเชฟตุ๊กกี้
ที่ไหนนะ
เอาจุดเตาครับพี่น้อง
ไม่กล้าจุดใช่ไหม
ไม่กล้าจุดเตา
อ๋อเพิ่นไม่กล้าจุดเตา
ไม่กล้าจุดเตา
แนนก็เหมือนกัน
อ่ะ แป๊บหนึ่ง
พี่แอนจุดได้ไหมคะ ไม่กล้าจุดเตา
อืม
ไหนไหนอันนั้นเขาไปไหน
คุณจิโก
ครับ อะไรครับ
ขอให้จุดเตา
แล้ว พอดีแม่ครัวเราไม่กล้าจุดแก๊สนะพี่น้อง
แกต้องใช้ปืนไงเลยไม่กล้า
อืม อ๋ออันนั้นใช้น้ำเปล่าใช่ไหมคะ น้ำซุป
น้ำซุป
อืม
น้ำซุปมีใช้น้ำซุป รวนหมูให้อ่อนก่อนนะคะ
วันนี้เชฟสาวสวยนะคะ เอฟ ซี เห็นแล้วต้องตกตะลึงฮะ
หมูตกคอหมูย่างนะคะ เครื่องก็เท่าที่มีนะคะ
แล้วที่มีค่ะ
เดือดแล้ว เครื่องก็ตามนี้นะคะ มันหอม
รวนหมูให้อ่อนก่อนนะคะ
อืมหอมหอม
อันนี้เขาเรียกว่า ลวนลวนลวน
อืม แม่ครัวหัวโย
กลิ่น กลิ่นเริ่มมา กลิ่นหอมเริ่มมานะคะ
อื้อหือกลิ่นเข้าจมูกเลยพี่น้อง
แบบนี้ <laughs> วันนี้กินเจ
อ่ะ กินข้าวมันไม่เป็นไรเหรอพี่ เฮ้ย
ไม่เราเราทำอย่างนี้พี่
เริ่มเปิดหัวแล้ว
พี่เราทำอย่างนี้
มะนาวไม่มี
อ้าว อ้าว น้ำส้มแทนนะ
มะนาว
มะนาวมาขวดแล้วกัน
เออนี่ไงมันขวดก็มี
เออ นิดหน่อยโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยมันล้นค่ะ
<laughs>
ถึงกับอื้อหือกันเลยทีเดียว
แก๊สดับแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่ะปิดแล้ว
อ๋อปิดแล้ว
อืม
อ๋อพอแล้วเหรอ
ก็คือก็คือเอาแค่นี้
อ๋อแล้วก็ปรุงเลย
ปรุงเลยค่ะ
พริกตำเองนะ
น้ำมะนาวไปแล้วนะคะ พริก
เราดูใกล้ๆเราดูใกล้ๆ
นี่ครับ คนรอทานข้าวแล้ว
น้ำปลาครับน้ำปลา
พริกมาแล้ว
กินได้ก็กิน
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็ต้องกิน
ข้าวคั่วนะคะ
มีคนแอบหอมด้วยฮะ
แอมหอมแอมหอมแก้มพี่เหรอ่ะ
บอกไม่ใช่ นู่นฮะ
หิวแล้ว
หิวแล้ว
โมโหโมโห
อืม
ขึ้นไปบนหลังคาต่อครับเดี๋ยวไปเอาไปให้ที่บน
โอ้ต่อไปใส่ผักแล้วนี่แหละ
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
โอ้โหจะเสร็จแล้ว
อืม
โอ้
เริ่มสีมาเริ่มสีมา
อืมหอม
อืมเข้าคอแล้วนะคะตอนนี้
เอฟ ซี น้ำลายไหลแล้ว เอฟ ซี น้ำลายไหลแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้
เสร็จแล้ว
ว้าวจานมาจานมา
โอ้ย
ชิมก่อนใครจะชิมพี่แอนชิม
เอ้ย จัดไป
เห็นไหมคะแค่นี้เอง
นี่แต่วันเหนือนะมันผมมีเลย
เรียบร้อย
โอ้โหสีสันน่ากินมากเลย
นี่ค่ะ
นี่แหละ
ชิมแนน
อ่ะแนนชิมแนน แนน
ให้เรนชิมเหรอ
เออแนนชิมเลย
จิโกชิมไม่ค่ะค่ะ
เออนี่
โอ้ยอิ่มแล้วต้องตักให้แนน
นี่ลุ้นฮะลุ้น
ตักให้แนน
เต็มท้องแล้วพี่จิโก
โอ้ยไม่ต้องชิมแล้วอร่อยเหมือนเดิม
อ๋อ
อืมนี่ไงขุนพันธ์นี่ไง
เออ มาลุงพันธุ์มาชิม
อะไรโอ้ยแซ่
เออ
ข้าว
มามาก่อน
ใส่
เลยเลย
<laughs>
ใส่ว่าเยอะ
อร่อยอย่าบอกใคร
ค่ะ เรียบร้อย
อืมตักใส่จานเลยพี่น้อง
ปูเสือปูเสือ
พร้อมเสิร์ฟนะคะ
แล้วค่ะ
เอาเอาโต๊ะเลยท่านนั่ง
อืม
โต๊ะเหรอ
โต๊ะเลยเออ
อืม
อือหือ
ได้อยู่นะ
ไม่อยู่เนาะ
โอ้ลืมใส่ผงชูรสไม่เป็นไรใช่ไหม
เอาสาระแหน่มาแต่งหน้านิดหนึ่งแก้วภัตตาคารเลย
ทางใหญ่เพิ่นมากินข้าวบ่ถามมันว่า
โอเคพอแล้ว
โอ้
เรียบร้อยนะคะทุกคน
ครับ เรียบร้อยขึ้นโต๊ะ
น้ำพริกคอหมูย่างนะคะ
เจอกันใหม่ครับผม
โอ้ยเสียฟันเนี่ย
มาเด้อพอยังมีกินข้าว
ลุงพัน ลุงพันเห็นขูดตะหลิวเสียวฟัน
กินอะไร
มาแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ
กินข้าวโพดรองท้องนะคะถ้าจะหิว
น้ำตก
จะถามแปลกเลยแม่ประคามส่งเอาอยู่ที่ใดน่ะมามากินข้าวนี่มา
อ้าวได้เวลาช่าง
มาเด้
เงินผู้
อ
ใหญ่กินข้าวแล้วพี่น้อง
ใดน่ะน่ะ
เงิน
อืม
เหลือซื้อกับข้าวเมื่อวานครับเดี๋ยวคุณตุ๊กกี้เขาไปซื้อต่อ
อืม
อืมเอาไว้นะ
ใบแล้วนะลุงใบบัวบก
โอ้แซ่บแซ่บ
ไก่ทำในไก่ทำใน
อืม อืม แกกินแกกินผักแซ่บแซ่บเนาะ
บ้านหนูเรียกผักนอก
เออสับเคาะกระเป๋า
เพราะ มันมันรุ่นอัตโนมัตินะมันรุ่นออโต้นะ
โอ้ สุดยอด
อ่ะเอาจากสอดมาแล้ว
อืม
อืม
พี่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 ยัง
มันจะไปเอ้ยน้องไง
โอ้เมื่อเมื่อวานเพิ่นขึ้นอยู่ ทั้ง
เป็นห่วงไปเยอะอย่างแบบเป็นห่วงไปเยอะไม่ต้องเรียกแก
เบิดมือ
ให้แกพักผ่อน
เมื่อคืนก็เอามะขามล้าง
มันในมืดอ่ะสี่วันแล้ว ให้มันกินนอนแล้วเนี่ย
สี่วันละ
อืมห้าวันแล้ว
กูบอกว่าตั้งแต่วันที่เจ็ดเนี่ยเหรอ
ห้าวัน
เออ
อืมอีกวันก็จะเผาแล้วฮะ
อืม
โอ้ยบังกล้องแล้วตลอด
กินข้าวได้นะลุงพันธุ์ ล้างมือครึ่งชั่วโมง
เขาเนี่ยเห็นกล้องเลยเขามักหันก้นไปใส่เขา ตอนเขามาตั้งกล้องเขาอยู่พี่ เขาตั้งกล้องเขาไปไว้ก้นใส่กล้อง
เอามาทำไมของพัน
มาเช็ดมือ
กินเหรอ
เอา
กินได้เหรอ
มาเป็นฉาก
มาเป็นชาจัดโต๊ะดอกไม้ประดับโต๊ะ
แทน แทนที่จะให้มันเป็นเม็ดเป็นอย่างนั้นไปดึงมันนี่ไม้บ่เนี่ย
ดอกไม้ประดับประดับโต๊ะกินข้าว
เฮ้ย
อืม
หวาน
อืม
อืม
มากน้อยมัน
เขากินน้ำหมากหัวเสือเขากินน้ำหมากฝ่ายครับ
ลุงพันธุ์มากินเฉยเลย
กินนั่นแหละมัน
เอ้ากินได้บ่
บ่มีปัญหาเลย
กินในสีขาวๆนะลุง
ฮะ
อืม
โอ้ขอบคุณมากท่าน
อืม
เม็ดอะไรเนาะ
มาแปะอีกแล้ว
เออ หักปุ๊บข้างใน
โอ้รุ่นนี้เสือเดี๋ยวเอาไม้จิ้มออกได้นี่
นี่ กินได้เฉยเลย
คือมึงนิ้วเหรอมันแก่แล้ว
โอ้กินฝ้ายด้วย
กินได้ใช่ปะ
กินได้เหรอลุงพันธุ์
เนาะกินได้ใช่ไหมยังน้อยกินอยู่
อืม
ไม่น่าว่าทำไมถึงเด็ดมา
มางอกมังงิ้วก็กินได้
มังยิวเคยกินอยู่
แต่มันจะย่อยไม่ย่อยอีกเรื่องนะ
มันนิ้วกินได้มันหมักฝ่ายเขาไม่กินหรอก
อ๋อมันกินเงินกินเนี่ย
เฮ้ยมันทำท่าเรื่องอะไรน้ำลายพุ่มปากเลยมัน
บ่ต้องหอดสามมือเลย
เขาใส่เสื้อทีมวันนี้เสื้อสีชมพูนัดกัน
อืม
โอ้ยกิน
ไม่ไม่ได้นัดอ่ะดูนั้นไม่ได้นัดหมายเลย
ใจตรงกัน
<laughs>
ใส่เสื้อทีม
กินมื้อนี้อีกทีก็อีกสามเดือนนะลุงพันธุ์นะกินเยอะๆนะ
อืม
โอ้
ใช่ไหมฮะหรือว่าจะสามปี
ไม่เกินสามวัน
ไม่เกินสามวัน เขาให้เขาให้เขาเปิดโอกาสให้สามปีเลยนะลุงพันธุ์นะ
ป้าแทบแทบ
อันนี้เปิดโอกาสให้ขุนพันธ์นั่งทานข้าวกับช่างใหญ่นะ
อะไรนะ เออ ไม่อย่างน้อย
อืม
แมวครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเอฟซี
ขาแมวทอด
ทุกคนนะคะ
กินไก่
ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ